ยามที่เราทุกข์นี่แหละ เราจะเจอเพื่อนแท้ ที่คอยโอบอุ้มเรา และคอยปกป้องเรา ฉะนั้นเพื่อนแท้ เราจะพบเจอได้ ก็ในวันที่เราตกทุกข์ได้ยาก ในวันที่เราไม่มีอะไร และไม่เหลืออะไรเลยในชีวิต เพื่อนแท้ก็จะปรากฏขึ้นมา ส่วนเพื่อนจอมปลอม ก็จะหายหน้าหายตาไปหมด ต้นมะม่วงที่ไม่มีผล คนก็เมิน ส่วนต้นมะม่วงที่มีผล คนก็อยากได้ผลมะม่วง เป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้น ในวันที่เราไม่มีผลนั่นแหละ จะมีมิตรแท้ มานั่งใกล้ๆอยู่ใต้ต้น จงรักษาน้ำจิตน้ำใจของมิตรแท้นั้นเอาไว้ เป็นร่มเงาให้แก่กันและกัน จงอย่าลืม มิตรแท้ที่มาในยามยาก ดังคำท่านว่า อันเพื่อนดีมีหนึ่ง ถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยแต่คอยริษยา อันเพื่อนดีมีหนึ่งดูน้อยด้อยราคา ยังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเล ขออวยพร